นี่
ของแท้
สองสามดอกไป
ขึ้นได้กำลังออกมัน
แม่นบ่
อันนี้บ้านแล้วเนาะ
บานก็เอาบานก็เอาโอ้พอได้กินอยู่ได้ทุกคนเลย
แม่นหรอ พอได้แกงพอได้แกงอยู่
จังพอเอิ้นกับบ่ขานบ่จักว่าเพิ่นได้ของแซ่บอืม
เบิ่งแมงไม้
หมากไม้ป่า
สังเกตเบิ่ง
อืม
น่าจะนกหนูน่าจะมากินอยู่นี่แหละเต็มอยู่นี่แหละมักว่ามักว่าอาชิมมึงดู
หมกว่า แต่จังน้อยมักขนาดนี้มาหาเลี้ยงวัวนี่ป้าโตสบายดี ทักทายสบายดี เมื่อสุขุสุคนตอนหับเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาวมื้อนี้พากันมาป่าพี่น้องเอ้ย
สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดีมื้อนี้เข้าป่าหาเก็บเห็ดพี่น้อง
มาหาเห็ดพอดีฝนตก
อืม
สามสี่มื้อเนาะพอดีเห็ดออกบัดนี้เห็ดเริ่มออกคนมาหาหลายหลายแต่ว่าหามาสวยวันนี้มาตำลังหมู่บ่ทันเพิ่นแต่ก็พอได้จะได้นี่มาเก็บมานำทางเลยได้อยู่มีเห็ดน้ำผึ้งแล้วก็อันนี้เห็ดขมอันนี้เห็ดขมนี่ก็งามสะอ่อนมันก็เลยเก็บเอาซะเห็ดน้ำผึ้งแล้วก็ตอนนี้ก็มาเจอเห็ดเพาะอีกตัวนี้เจอเห็ดเพาะหมู่หนึงหมู่น้อยหนึ่งนี่
แม่น นี่กำลัง
กำลังกำลังออกอ่ะเก็บเก็บเก็บจะได้บ่ทันเพิ่นอย่าว่าดังเด้อ
แตก คนมาหาหลายเลยนะ
เออ เขาว่ามาหาเห็ดนี่เวลาเจอเห็ดนี่อย่าอย่าว่าดังอย่าฮ้องดังเขาสิได้ยินอืมอ่ะเก็บเก็บกำลังออกพี่น้องเอ้ย
กำลังอ่อนๆเลยนี่
กำลังพูขึ้นมาอย่าพับตอกอย่ามันอย่ามันเอาไว้ไว้ก่อน
แม่นบ่นี่ แม่นนะ
เอาไว้ก่อนแม่นเลยแต่ว่าให้มันออกก่อนนี่นี่ช้าแล้วบน
เด้
อ้าวมันมันมันมาเห็ดเพาะเห็ดน้ำผึ้งก็ได้แล้วเห็ดละโงกนี่บ่ทันได้แต่ก็น่าจะได้อยู่เพราะมันออกหลายแล้วปะไปไปต่อครับบัดนี้
คือเห็นอยู่เนาะ
เมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงรถจอดอยู่อยู่ฝั่งน่าจะมีคนมา <laughs> ไปไปไปเอาลุยพอดีมื้อนี้เริ่มแดดนะบ่มีฝนสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขุทุกคนมาป่ากับสามีมื้อนี้ก็มาหาเห็ดละโงกแล้วก็บัวแต่เห็ดละโงกนะเห็นเห็ดหยังก็เอามาทุกอย่างมื้อนี้ขอแค่เป็นเห็ดเห็ดขมก็เอา <laughs> ไปเห็นเห็ดละโงกบาน โอ้เขามาหาก่อนเลยนี่มันบานเขาเขี่ยโอ้ขาดเลยนี่ตัวนี้เปื่อยแล้วตัวโอ้ยเขาเตะไปเพ่เพ่เพ่เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วสมิงสมิงเห็นบ่เห็นบ่ทางนั้นมั้ย
อ่า
นี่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 
ดอกแรกแห้งมัน
ใช่ใช่ใช่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ดอกแรกแห้งมัน
เอาบอลเอาบอลตัวตัวบานนี่เอาบ่
อ้าวนี่มีไข่น้ำมันมีไข่
อ่านี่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 เด็กกำลังโอ้กระจุกระจุกเลย
เจ๊ กำลังขึ้นได้กำลังออก อันนี้บ้านแล้วเนาะ
บานก็เอาบานก็เอา
แม่นแล้ววะ
นี่เขาบ่เอานะเขามาหาก่อนแล้วเขาน่าจะเห็นบ่หมดนี่มันหากับมันหากระโปรงตอนเช้านี่
นี่กำลังออกกำลังออก
ทำมาสวยดิอืม
น่าสวยยังได้จ้ะน่ะ
อืม
เด้
อ๋อต้องมัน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 เดี๋ยวพาต้องเอาบ่
อันนี้แค่เอาบ่
เอาไว้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไว้กันนะ
มันเอาอีกอ่ะเด้หามึงดูหามึงดูอย่ามาเด้อขี่อยู่ <laughs> อันเด้เห็นอะไรได้ได้สมิงเด้
ไหน โอ้ใบตองกกเขาเว้น
เออมันกำลังออกได้เห็นละงอกเด้
นี่
อืม
แต่ก็ยังเปื่อยได้นี่เนี่ยเปื่อยเนี่ย
มันจะเปื่อยเลยนะหาเขียด้วย
ดอกบาน
เห็นอยู่ป่ะเห็ดละโง่เห็ดละโง่
กันถ่ายอีกแล้วก็เรียกว่าผู้ใดสองเท่าจิเพิ่นนี่
ได้บ่เบิ่ง
เด้เด้
ปอจะเห็นได้หลายพุ่นนะ
เฮ็ดดินมา
โอ้เห็ดละโง่กับบานครับเนาะ
นะบ้านกับผู้หา
พอดีเต็ม มาโดนแล้วบ่
ว่าสิเข้าไปสุขศาลาหากแวะหาเฮ็ดแล้วก็บ่ฮอดนี่
เออคือสิบ่ฮอดแล้วมื้อนี้เนาะ
อืม
อย่ามันมื้ออื่น
สิกลับแล้วมันเลาะขึ้นมานี่เอาเฮ็ดแล้วก็เมื่อ
มื้ออื่นก่อน ไป
ใช้ได้เฮ็ดเพียง
คือกันนั่นแหละ
ที่ไปผ่านกันเมื่อกี้นี่เลย
เออ
เด้
แม่นบ่บ่ได้บ่ได้แม่นเบิ่งหน้าเพิ่นเลยนะหมดแต่งมหา
แม่นเลย ผ่านกันเมื่อกี้นี่
ย่างขึ้นไปเอารถก็สิออกเมื่ออะไรอีกแล้ว
โอ้เห็นที่แรกคิดว่าเห็ดเพาะดีใจบ่แม่นเด้หินปูน <laughs> ขี้หินโอ้ยดีใจที่แรกแล่นมาใส่เห็ดเพาะบ่แม่นพี่เห็ดเพาะแท้นี่ตัวนี้มีอยู่บ่หลายเห็ดเพาะมีอยู่เด้
มีเป็นเป็นบางบ่อนนะ
มันบ่เห็ดเพาะเนาะบ่ทันแก่แม่นเด้นี่นะ
อืม
โอ้ย
ป้าคงเข้าตา
แตก แตกจวกแล้ว
อันนี้ได้จ้ะ
ก็แม่นอะไรอ่ะ
โอ้เน่าแล้ว
โอ้ยหนาวแล้ว
มันเปื่อยน้ำเลยนี่ฝนตกนี่
ที่กระตาย จังพอเอิ้นกับบ่ขานบ่จักว่าเพิ่นได้ของแซ่บอืม
เบิ่งแมงไม้
หมากไม้ป่า
สังเกตเบิ่ง
อืม
น่าจะนกหนูน่าจะมากินอยู่นี่แหละเต็มอยู่นี่แหละมักว่ามักว่าอาชิมมึงดู
หมากว่า แต่จังน้อยมักขนาดนั้นมาหาเลี้ยงงัวนี่ป๊าดโตกินจนกินหลายกับปากดำแข้วดำ
เป็นหมัก
<laughs> อืม
อืม ดำหรอบ่
งั้น
หรือยัง หมักไหนเลยนะ
ส้มๆหวานๆ มา อืม ไอเดียบ่เอิ้นบ่ขาดอันนี้บ่
นี่แหละ
เอิ้นมาเด้อมาเด้อก็เซยอยู่เจ้าก็เพิ่น กินของแซ่บอยู่
อืม
กกบ่ใหญ่อืมบ่ได้กิน มักขนาดนั้นกินละเดี๋ยวนี้ก็ยังกะว่ากินได้อยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังแซ่บอยู่ อืมอืมบ่จบ
จม ต้นห้ามแล้วมันอยากสม
ตกมันสมจากต่างๆ ต้นก็บ่ได้ใหญ่ต้นนะ
เป็นหัว <laughs> เป็นหัว
คือต้นหัวมันน้อยอ่ะ ต้นเท่าแขนอยู่ ไป อืมได้กินหมากไม้ป่าแล้วก็ ยิ้มเปื้อยิ้มเปื้อยอยู่เนาะสำนี้
มันอร่อย
ไป เลาะ
ไปเนาะเฮ็ดเนาะ
ลงไปหลุมนิดนึงจะยังเลาะกลับแล้วก็ไปทางใหม่ เลาะมาเลาะมาคือสมอยเนาะ คือตะบิดบ่
อืม
แค่แคมทางผ่อนลายลงมาเรื่อยๆผัดบ่มี
เฮ็ดเพาะบ่เห็นเลย
อืม เก็บผักติ้วไปนำ โอ้งามครับเนาะ
งาม
ยอดงามครับเลย
ไปแกงใส่เห็ด เอาใส่กระตา
เลาะลงมาถ้าหลุมนี้ก็ว่าชะม้อยชะม้อยอยู่ นี่ครับ พอได้แกงอยู่บ่เฮา เป็นตาใด มาเพ่เพ่
พอไว้ได้กินได้กิน
มาเอามีดจะเอามีดมาแทงเอาเห็ด เก็บแต่ผักขนาดเห็ดได้บ่หลายผักนี่สิเต็มกระตาเลย
สะออนสะออนมันงามใช่
พี่กันเลย นี่ได้นี่นี่ นี่
โอ้ยได้แต่เห็ดขมนี่เนาะเฮานี่เนาะ
เห็ดขม
ขมก็เอาเอา
เห็ดขมแต่ทางบ้านเขาเอิ้นเห็ดลิ้นม้าบางคนก็
เอาหัวออกเลย
โอ้ยหัวขาดเลย
มันจะเปื่อยไปนำเลย
มันกำลัง กำลังกำลังออก
มันบ่แดดเนาะ
กำลังออก กำลังจุ่มๆสาวหมิงเนี่ยบ่เห็นเห็ดนะย่างกายไปนี่เห็ดนี่
อืม บ่
นี่ นี่อันนี้ก็แม่นนี่ เอามือเขี่ยเลยนะ
เห็ดขมก็บ่เอิ้นใช่ไหม
ต้องบริยานเลย
บ่แล้ว
เอามือเขี่ยแล้ว
นอนแล้วเพิ่นสิถือเตี้ยวจะได้เตี้ยว
แตนบ่
แมงงอดแล้วจะงูแล้ว
เออแตนแล้วมันก็จะงูติ
เอา
เอาเก็บเล็กเก็บหน่อย
เดี๋ยวละเล็กเดี๋ยวละหน่อย
ไป ไปต่อเหรอ
ย่าในโคโลอยู่
นี่อะไร
แต่ขมนี่แหละ
เห็ดขมบ่
แต่ขมนี่แหละโคโลอยู่นี่นอนอยู่นี่
อ๋อ
<laughs> เมื่อยยืนแล้วนอนเอาวันนี้
ไป ละคนที่ต้องทำไป เดินต่อ ไปข้างหน้า
เออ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 
อือเห็ดน้ำผึ้งเห็นบ่
หึ
สมิงย่างกายบ่เห็นเห็ดได้เห็นบ่เห็ดเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้เจ้านี่
นี่สองสองเด้ง
เอ้ ถ้ามันอยู่ในทางจะเตะไปเลยเบิ่งนี่นี่ยันเหยียบไปเลยนี่
เอ้ยเปื่อยไปนำแล้วพี่น้องเอ้ยเปื่อยแล้ว
อ่า เขี่ยมันดูเขี่ยมันดูนี่นี่ตอนนี้
โอ้ยอันซอนเนาะอืมอันนี้ก็ของแสบไง
นี่ โอ้สุดน้ำผึ้งนี่แหละเห็ดละโงกยังบ่เท่ายังบ่ท้อนะ
อืม เห็ดปวกกันยังบ่พอจากดอกเห็ดปวก
โอ้ยได้เลยเห็ดปวกยามนี้บ่ทันออก
โอ้ดอกไงอยู่เนี่ย
ลงไปเด้โอ้
อ่า ปนกันบ่ละหน่อย
ย ปนกัน
ปนละบ่นี่
เป็นอะไร
ฮะ
คิดอีหยังอยู่
เจ็บ
หึ
เจ็บตา
คือเจ็บตา
แล้วเวลาเฮาย่างเฮาเห็นสิ
อ๋อ ลีตาอยู่ แล้วแหละ
เลยแนมบ่เห็นเด้
ตายตาต่ำบ่ เปิดตาสูงได้ไหม
แม่นแม่น
มันก็บ่เห็นเลย
ลีตาจังซี่แหละ
จะสิเหยียบเฮ็ดไปเลย
รับไปนำ
ตายตายตาย เฮ็ดก็คันมีปากพอสิเอิ้นได้คอยอยู่นี่คอยอยู่นี่เอาค่อยแน่เออกายไปตลอดอยู่
ลีตาไปนำแส
อันนี้จึงย่างตำหลังเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ย่างตำหลังเพิ่นก็บ่กายเลยนี่ ไป โอ้งัวมาเลย เด้ ค่อยเห็นละโงก เห็นแล้วเห็นละโงกก็เห็นตะไกลแล้ว
เห็นแล้ว
โอ้ย
บ้านมันแล้ว
บาดมันเลย ค่อยรู้สึกว่าตาดีแฮงอยู่เนาะข้อยก็เนาะ
ขาวจั๊วะสักขนาดนี้บ่เห็นได้จัง้ได
โอ
อย่าไปใส่มือ
บาน อะไร
ปัดติล่ะ
เออเสีย
แม่นที่เฮ็ดละโงกแล้ววะนี่
เห็นละโงกเห็นละโงก
ว่ะ
เสร็จงัวมาบ่ได้เอาไว้ดิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวมาทางนี้เร็ว
มามันกินไหมเนี่ยนะ
ใช่ละมันจะเหยียบมันติล่ะ
อือ เอาเอาเอา โอ้ บานเพอเวอร์พี่น้องเอ้ย
ดมมาก่อน
แมนแมนแมน
แน่นอนของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แมนร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่ามันจะมีอัน เห็ดละโงกอันขี้กระเดือนนำเด้ดำๆนี่
เขาเอาไป ล่างข้างแล้วก็แกงใส่กันโอ้ยคักนะ
โอ้ย คักคักคักแบบนี้เนาะ มันบานแล้วเนาะ
หากินพี่น้องเอ้ยบ่ได้หาขายบานก็เอา
เอาเบิด
อืม
ขมหวาย
ซื้อหมูผัดแพงอะเด้เห็ดโลเท่าไหร่เห็ดละโงกนี่
ละโงกนี่ ไม่โลสองแสน
โอ้โลสองแสนป้าตก
สองแสน
ตกจากร้อยสามร้อยสี่ร้อยกว่าเนาะสามร้อยกว่าเนาะ สามร้อยกว่าบาทเกือบสี่ร้อย
โอ้ยอยู่ในเมืองแพงๆกว่านี้อยู่ในเมือง อันนี้ว่าแถวเขตบ้านนั่นจ้ะ
เปิดบ่
จ้าอันนี้จังบุญ
คัน เฮาได้เลาะไปนำแลได้เฮ็ดไปนำนี่คือว่าม่วนแล้วก็มีกำลังใจอีกถ้าว่าเฮาย่างไปคือเมื่อกี้เลยเนาะ ย่างรวยๆไปบ่เห็นเลยแล้วก็จะกลับแล้วบัดนี้อันนี้ก็มีกำลังใจอยากหาต่อบัดนี้ พอได้แกงอยู่ มาโดนแล้วบ่ เห็ดน้ำผึ้งก็ได้ได้อยู่แล้วก็เห็ดละโงกก็มีอยู่ แต่ก็บ่หลายพอได้กิน จะมาโดนเลย โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งนะ
เห็นเห็นเห็นบ่
เบิ่งนะได้หลายอยู่
นี่พี่ช่างมาละฮะ
โอ้บ่ทันได้บ่
อ่ะนี่พี่ช่างเห็ดเพาะกำหนึ่ง
โอ้ยหาได้ เออได้เห็ดเพาะเฮาบ่ได้เห็ดเพาะซ้ำสิกลับแล้วบ่นี่เลี้ยงงัวนำ โอ้
พอน่าไปเลี้ยงงัว
งัวเจ้าบ่นี่
จะน่าใส่เออจะน่าใส่คนเห็นแต่งัวโลมลงหมดเลย
อืม เออ
อ่ะโอ้ย เลี้ยงงัวมางัว
มาทางนี้พอเฮ็ดน้ำผึ้ง เห็ดน้ำผึ้งบ่หรือเห็ดหยังนี่ อันนี้ แม่นบ่เฮ็ดน้ำผึ้งบ่โอ้ยบ่แม่นเห็ดขมมันนี่ สาดีใจคิดว่าได้เห็ดน้ำผึ้ง เห็ดขมตัวนี้เห็ดขม นี่ตัวนี้เห็ด อันนี้นะ เห็ดดินตัวนี้นี่ โอ้เห็ด เห็ดดินตัวนี้ ใส่กระตา เดี๋ยวเลาะบนทางขายเด้อ คันมันออกออกเป็นหมู่ดอกเห็ดอันนี้ อืมเห็ดอะไรเห็ดดินเห็ดดิน มันจะได้ดิ ว้าดอกบางไงนี่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ สี่ สมิงเอ้ย ได้จะบ่เจ้า แนวเห็ดดินดอกข่อย
แม่น
มีหลายอยู่บ่ทัน คนคนเริ่มมาแล้วครับมาเลี้ยงงัวแล้วก็หาน้ำ พี่เฮ้ยพี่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  นี่เด้อันนี้ก็หมู่หนึ่งนี่ เห็ดขม ลายเห็ดขมป้าเด้อเด้อเห็นบ่ นี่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 อย่าปากดังอย่าปากดัง <laughs> ปากดังเขาจะได้ยิน
โอ้มันบวมหนานี่มันดีดอ่ะ
โอ้
บวม
เห็ดมันหากะออก คนยังบ่ทันฮู้หลายน้ำฝนหากะตกลิ้นเนาะ
แม่นนะ เจ้าซองมาของเราเมื่อกี้นี่ได้หลายบ่
บ่บ่มีจักดอกเลย
แหละ
บ่ทันได้แล้ว
โอ้ยเรามาเลี้ยงงัวดิ
กำลังปงจึ๊กจึ๊กอยู่อะ
อ้าว
มาน้ำข่อยนี่ท่านน่ะนะ มาน้ำคนหมานนี่
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
มันขนาดเลย ไปงานใกล้ปุ๊ดใกล้ปุ๊ดเลยนี่
งัวก็มาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ผม
เนี่ยก็
งัวก็เริ่มมาแล้วไปครับบัดนี้ ไปได้เหรอ ไปได้ งัวมาเขาก็ไปได้บัดนี้ กบ
อะไร
กบงัวกบงัวคือกัน ว้าวเห็ดละโงกตึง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 ค่ะพอเห็ดละโงกแล้วพี่น้องเอ้ย
เจะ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 
พี่น้องเอ้ยเห็ดละโงก งาน
ละงกละเงกงวกอะไร
เห็น เขาว่าแล้วมาน้ำข่อยนี้ข่อยมานว่า เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ นี่ยังบ่เชื่อเห็นบ่ว่าแหละ นี่ นี่
ของแท้
สองสามดอกก็ได้
เห็นบ่
แม่นบ่เห็ดละโงกบ่ เห็ดละโงกเนาะเห็ดละโงก
แม่นบ่ให้เราเบิ่งดู
เห็ดละโงกแหละเนาะเห็ดละโงกเห็ดละโงกอ่ะไม่ไม่อืมเริ่มออกแล้วได้ได้หลายดอกเติมไปแล้วเออแถวจะได้เยอะป่ะจ๊ะกะอืมเอ๊ได้เดียวกันอ่ะอืม
เออเราเบิ่งดู หนาวบ่ตัวนี้
เห็ดเพาะหยังเห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะพายตัวนี้
หนังที่
เห็ดเพาะหนังบ่อืมตัวแก่ตัวอ่อนเดี๋ยวตัวอ่อนก็กำลังออกก็มีนะ
แข็งๆนี่ กู
น้อยครับเลย
ขมเลย
ตัวกำลังออกก็มีเลย
หนาวเลย
เห็ดเพาะหนังเนาะโอ้เห็ดเพาะหนังเด้อเห็ดเพาะหนังจุกๆโอ้แตกปวดเลยบีบแห้งเพาะหนังหรือผายเห็ดเพาะหนังเนาะเหนียวๆเลย
อืมอันนี้
แก่แล้วตัว
มันแก่แล้ว
ปลาตัว
ป้า
มันจะได้เงาเลย
โอ้โหบักไงอืมอันนี้บ่แก่แล้วเนาะ
อืม ได้อยู่ปะบ่แก่มายังเนาะยังอยู่ยังอยู่
อืม
มาคักๆเลยขูดมาคักๆเลย
นี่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 อืมจะบ่แก่แล้วบักใหญ่นี่เนี่ย
แก่แล้วแต่นะแก่แล้วปะไปแล้ว
ปะนะแก่
โอ้ยยังอ่อนอยู่เลยเอาเอาเอาว้า
แต่เสียดาย
ดอกเป็นไงเนาะ
อืมมันบ่
มาพี่มาพี่มาพี่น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 ี่
อืม
เป็นหมูเป็นหมูอยู่ครับอะไรกำลังออกเนาะ
นี่ไหนนี่
กำลังกระจิอยู่
บ่อืม
หมดละสี่ห้าดอกเนาะเป็นหมูเป็นหมูอยู่หมดแล้วตัวได้น้อยแล้วก็เอาไว้ให้มันนั่นเองเอาแม่แพ้ลูกต่อ
อืมก็ยุ่งหลายเลย
อันนี้ออกบนทางเลยเนาะ
อืม
ออกอยู่ในแคมทางเลยตัวนี้ขนาด
หาบอนใดก็บ่เห็นมาเห็นเห็นเนียนแคมทาง
เห็ดเพาะกำลังออกกำลังกระจิออกมาอยู่ห้องมันยังนอนอยู่
แวบๆอ่า
อืมแม่นมาเลยนะนี่ขาวเปื้อนเลยบ่
ยังอ่อนๆอยู่เลย
เก็บเก็บเก็บตัวน้อยๆลายก็เอาไว้ มื้ออื่นพอดีเนาะ
เนี่ยเริ่มแดดเลย
อ๋อเบิ่งบ่เห็นเลยนี่เลย
ไม่มองกัน
บางคนนะเขาเอาเสียมมาขุดเอาเลยเสียมมาขุดเอามันอยู่พื้นบ่ทันได้บ่ทันได้พ่นออกมาน้อยหลายก็บ่เอาปะได้กำนึง
โอ้ย
บ่ได้แกงใช่กันใช่ออกออกแคมทางแล้วเนาะ
หึแม่นบ่นี่โอ้ยยังน้อยอยู่เห็นบ่เด้
ใช่ เอออ่ะน้อยก็เอาน้อยก็เอาเขี่ยมาแถวทางใต้แล้วบ่เอาไปไปเลยรอกลับพี่น้องเอ้ยเบิ่งคือฝนสิตกเริ่มครึ้มมาครึ้มมาแล้ว
มืดตึ๊บไปทำอะไร
รอกลับ
อืมเสียงนกเพิ่นดอกเอ้ยนะคือแดงแท้นี่
อืม ปลานก
คือดอกนี่คือยังมันแดงเจวายเลย
เสียงนก ดอกไม้ป่า
อืม
นกหลายขนาดเนาะเข้ามาในในดงแล้วก็นกแซวๆอยู่เสียงนกฮ้อง
อืมเริ่มทับทางแล้ว
ฝนตกมาสองสามมื้อบ่ได้มาแปลกๆเลย <laughs> ไม้หักทับทางก็ถึกอยู่บ่ได้มาหาลัดแรงเนาะ
แม่น
เสียงนกแซวๆอยู่
พอจะกัดเลยอะกกยังเหลืองกินได้วะอืม
อันนี้ฮะ
ผักอ่อน
กกอันนั้นได้พักอันนี้ได้
ผักอ่อนบ่ใส่แกง
ผักข้าวกวางผักหูกวางแล้วแต่คนเอิ้นแต่ว่ากินได้มันกินกับลาบกับก้อยได้มันจะเอารสชาติผาดๆมันๆเด้ๆๆมาเนาะหลายมันบ่ได้เป็นยวงยาวได้ใบเด้สามสิบเซนไปเลยสามสามสิบเซนได้ทางหน้าจันมันแข็งงามเลยเด้พวก
อ่า โอ้
กินอ่ะคือว่าข่อยเคยพาจะกินอยู่ซั่นนี่ตอนนั้น
บ่ได้กินโดนเลย
นี่อันนี้กันนี่
กินตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดอะนะ
ผักเขากวางบางคนก็เอิ้นหูกวาง
เออบ่รู้กัน
แซ่บคือกันมันรสชาติมันเอาไปผาดมันมันกินกับลาบกับก้อยเนี่ยเข้ากันขนาด
หลาย
ไหวบ่
นั่งพักผ่อนก่อน
<laughs>
บ่ไหวแล้ว <laughs> ย่างมาไกลเติบเด้นี่
เดี๋ยวจึงกลับ
กินบ่ได้
ใกล้สิฮอดแล้วเด้บ่อนรถเฮาจอดกันทางหน้าเด้ ภาคหน้านี่ไปก็แม่นละ ยุงหลายเนาะ
อืม
เบิ่งดูเฮาได้ส่ำใดเฮา ได้หลายส่ำใดหลายหรือน้อย
แทนแทนแท น
นี่โอ้พอได้กินอยู่ได้ทุกคนเลย
<laughs> พอได้แกงพอได้แกงอยู่
นี่ทั้งเห็ดระโงกเห็ดดิน เห็ดขม แล้วก็อันนี้เห็ดใส่เห็ดเผาะดอกใหญ่ๆเพาะ
เพาะ เพาะเออดอกนี้เพาะพาย
แกงรวมเลยคันสิแยกก็แยกอันนี้ออกนี่เห็ดเห็ดขมเฮาสิมาต้มก่อนเนาะ
แม่นเลย
ต้มกินตัวนี้ก็ได้ตำแจ่วแจ่วซ้อนตัวนี้นะ
แกง
แกงแกงรวมเลย
อืม
ก็โอเคจะได้ ถือว่าบ่เสียเที่ยวมาวันนี้เนาะ
แม่น
อ่ามีแฮงเด้
<laughs> เมื่อยกะถือว่าคุ้มอยู่นะ
อืม
คุ้มอยู่
ถือว่าคุ้มค่า อ่ะพักผ่อนจักหน่อยหนึ่งให้สามีพักผ่อนจักห้านาทีหรือสิบนาที จึงสิ กลับแล้วบัดนี้ <laughs> มาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ฝน ฝนสิมาแล้ว
อืม ฝนก็สิตกพี่น้องครึ้มมาเห็นบ่ ครึ้มมาครึ้มมาแล้วพอ เอาโอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็จะได้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณขอบใจ เมื่อทุกคนทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ คลิปหน้าพอกันไหม
แม่นขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แหละ สิกลับแล้ว
อืม สวัสดี
สบายดี